ข้อความเข้าหรือ สวัสดีค่ะ คือหนูถูกเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาบูลลี่บ่อยมากเลยค่ะ พอจะช่วยได้ไหมคะ
เอ๋ ให้ใส่บาตรพระสามรูปเหรอ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เฮ้ย มีงานเข้าแล้ว พร้อมกันไหมล่ะพวกนาย พร้อมจะลุยมานานแล้วพี่ชายอะฮึอะฮึ
คราวนี้ให้ไปสั่งสอนใครละดาลิง หล่อหรือเปล่า
อ๋อ พวกเกรียนคีย์บอร์ดน่ะ เรื่องเปิดทางเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ได้ห้องน่ารักจัง สมเป็นห้องเด็กสาวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นิดหน่อยจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วนะคะ ฮะ อีอ้วนนี่มาร้องเพลงอีกแล้วงั้นเหรอ หน้าก็ไม่ให้ยังอยากจะมาโชว์อีก แบบนี้ต้องด่าซะให้เข็ด ไอ้บ้านี่มันเข้ามาด่าอีกแล้วอ่ะ รูปก็เป็นตัวการ์ตูนอะไรไม่รู้ จับกระแสจิตได้แล้ว พิกัด ห้าสามเจ็ด หนึ่งเอ็ดสามแปด ปฏิบัติการได้เลย
ได้เลยอะเจ้ฝากด้วยนะพี่ชาย รับทราบ เดี๋ยวพอข้าให้สัญญาณเจ้าก็เข้ามาจัดการได้เลย เปิดทางเรียบร้อยแล้ว เข้ามาได้เลย ได้เลยพี่ชาย แปลงร่าง <laughs>
โอ้ น้องคนนี้แจ่มน่าดูเลย ต้องกดใจรัวๆ เฮ้ย
ชอบคอมเมนต์ด่าคนอื่นให้เจ็บช้ำน้ำใจเพื่อความสนุกของตัวเอง แถมยังชอบเถียงพ่อเถียงแม่ พี่โตละชอบชอบ
เอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย
จะดึงลิ้นหรือให้กินน้ำทองแดงดีนะ <laughs>
ช่วยผมด้วยครับ กลัวแล้วไม่กล้าทำแล้วครับ
ตะโกนยังไงก็ไม่มีใครได้ยินหรอก เพราะอยู่ในอาณาเขตของดอน จริงๆ ดัดสันดานมันบ้างก็ดี ชอบก่อความเดือดร้อนไปทั่ว ว่าแต่นวดเก่งใช้ได้เลยนี่พ่อหนุ่มไปหัดเรียนมาจากไหนล่ะ คือเมื่อก่อนผมนวดให้คุณปู่บ่อยๆนะครับ
นี่แม่ ลูกเรานี่กินยาผิดไปหรือเปล่าล่ะเนี่ยหืมก็ไม่รู้สิจ๊ะพ่อ เดี๋ยวผมขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้ไม่มีใครมาบูลลี่หนูแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณยักษ์ หนูใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
Mission Complete